Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal,
อุ้ย เป็น combo ที่ epic มากเลย แต่มีเปิดเคนเป็นอาฮูฮีฮีฮีก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าหัวด้วยดาบโยรุกับหมัด God Human นะครับผมนะทุกคน หรือหมัด Super Human วี สอง ซึ่งผมว่าสองอันนี้เนี่ยพอเข้าเนี่ยนะทุกคนก็คือแบบเปิดเกมพอร์ตไซบอร์ดตัว Z แล้วต่อด้วย skill X C แล้วก็ X แบบนี้จะได้นะทุกคนนะในความคิดผม เอาละก็ก่อนจะไปล่าเนี่ยเราดูพวกตัดกับของแต่งเลยดีกว่า อันนี้ส่วนของ stat นะทุกคน ดาบลูกก็สายดาบแล้วเนาะหมัดเลือดแล้วก็ดาบตัน โอเคส่วนของแต่งพอใจบอกนะก็เป็นของไอ้นี่นะทุกคน เป็นหมวกนักบินนะ
Okay.
เออแล้วก็เบอร์ตัดแบบพวกการวิ่งเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะทุกคนนะไอ้วิ่งตามศัตรูนะทุกคนพอมี skill เผาเนี่ยเอาไว้ขัดนะก็ทำ damage ตอนเขา combo นะ ก็ครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มล่าเลยดีกว่าปาทุกคนเอาไซบอก ผมพอมาปุ๊บโมจิที่อยู่ข้างนอกเซฟก็ออกมาเลยเฮ้ยก็มาเลยเดี๋ยวไม่ได้ออกมา เล่นโยรุระยะประชิดสินะ ถึงมันจะเปิดใช้สังเกตหลบไม่ได้ โมจิเรารอนะทุกคน ตอน combo นะอย่าเพิ่งใช้ skill เผาเพราะโมจิมันน่ากลัวที่ถ้าเกิดเขาใช้ skill V เมื่อไหร่คือเลือดเราจะหายไปเยอะมาก ไม่ก็ skill C อย่างเงี้ยเห็นปะพลาดพลาดคู่เลยนะประเด็นนะ สวย เพื่อน skill Z เองตอดโคตรแรงเลย หมัด God Human เหมือนกันเลยนะประเด็นอะทุกคน รู้สึกว่าเหมือนจะรู้พวก skill เผาแล้วนะเลือดเหลือหกร้อยกว่า รอดได้ไงวะเนี่ย ผมน่าจะเปิดตอนคาเฟ่นะก็เลยรู้ว่าผมเนี่ยเผาอะไร น่าใช่ละเลยใช้โมจิระยะไกล
แตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยตะกี้ก็ใช้ได้คน skill X C ต่อได้ดาบเป็นลูกปาดไปนะได้เฉยเลย
ว้าว
นั่นแหละเขาโบได้นะทุกคน แต่ผมรอเลือดผมแป๊บนึงนะทุกคนบิ๊กมัมใจเย็นเลือดมีเหลือน้อยมากเลยสู้โมจิไปทีนึงเลือดหายไปโคตรเยอะ โดนต่อ skill Z โมจิไปรัวๆคนนี้ก็น่าจะรู้แหละผมเผาอะไรนะ เอา skill พลาดเด็กปล่อยไปสวยโดนไปสองพันกว่า เล่นแบบตัดต่อด้วยนะน่าจะดีอะ เรียบร้อย ตายอีกรวดเร็วนะครับผมนะทุกคน สนใจพีพีอีกรอบเปล่าโมจิ มา ไอผลสู้ยาก ผมต้องเล่นต่อต่อถ้าถ้าเกิดเจอโมจิเนี่ย มันสู้ยากมากเลย บาบาดูดิต่อ skill Z โคตรแรง เพื่อนไอต่อ skill Z โคตรแรงเลยรู้ปะ อุ้ย อุ้ย ใช้ได้นะ Z X C นี่มันคล้ายๆหมัดเงือกเลยนี่หว่าแต่แค่เปลี่ยนมาจาก X Z C ของหมัดเงือกของหมัดซูป Z X C เออกดเรียงกันเลย วะ กดเรียงกันเลยทุกคน โคตรแรงบอกเลยหมัดนี่ ก็ทีเวน ผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันกดเรียงกันได้แล้ว damage มันแรงเลยนะประเด็นอะ เห็นปะ ทีเดียวหาย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โคตรจะแรงบวกกับเผาไซบอกไปอีกโอ้โห เละ ใช่ใช่เพื่อน skill อย่างโหด ปัดหนีไม่เคยเล่นแบบจริงจังเนี่ย อืมแล้วเพิ่งรู้ combo หมัดด้วย <laughs> โอ้ย ท่านี้โยกหลบได้กันนะ หมดสายน่าจะรู้แล้วสินะ สวิง X อุ้ยเกือบถ้าถ้าเกิดผมไม่ warp โดน skill X วิ่งมัมเนี่ย เบ้ง หมัดเดียวจอดครับผม นี่เลือดอย่าง low โดน skill เดียวหมัดเดียวจอด ตรงนี้มีสองคนครับผมกำลัง พี พี อยู่โอ้ ตัวแตกหนึ่ง ไอ้ดาบอยู่รูปเหมือนเราเลยเพื่อน แต่ของอ้ายแค่ขาวดำ สวย เปิดประตูหู ผลนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนี่มันสามารถเปิดประตูวาบหนีผมแล้วก็ผลที่ผมเกลียดที่สุด อุ้ย อิเล็กโตอย่างเงี้ยนะ ใช้ทีนึงเลือดหายไปครึ่งกว่า เพราะว่าผมต้องเล่นเหมือนโมจิกันนะนะเล่นต่อๆไปก่อน นี่หมัดอิเล็กโต สวยครับ ถ้าเกิดเราไม่โดน skill ซีอิเล็กโตแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์รอด มา อืมอันนี้โดนแต่หลบได้อยู่ หายตัวอีกอ่ะ โอเคเลือดเขาอย่างโลเลยครับอย่าเปิดประตูวาร์ปหนีนะเพื่อน ปาอือหือ มานี่ตะ อย่าบอกเขาว่าโอเค นึกว่าเขาวาร์ปไปเกาะอื่น เนี่ยเพื่อน อุ้ย การต่อที่อีเป็กดีเนี่ยเพื่อน ซึ่งผมใช้ skill แทบไม่โดนเขาเลย แต่เลือดเขาโคตร low เฮ้ยเวนอมใจเย็น ใจเย็นเวนอมเฮ้ย ทำไมชอบมีคนมายุ่งตลอดเลยวะน่ะ ฮะ ไม่เป็นไรเพื่อนเวนอมชอบยุ่งเนอะก็ได้
Quad.
รู้สึกว่า ผมจะแดดช้าไปนิดนึง แต่ชอบยุ่ง มานี่เลยเองจะไปไหนอะ ชอบยุ่งนะไม่ได้เหรอ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
วิ่งเรียบร้อยแค่นั้นแหละ
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวมันกีตาร์จานแดงเนี่ย สนใจ พี พี ป่ะ พี วี พี เอาบอไอ no เอ้ย เอายะเอายะ ไม่เป็นไรเพื่อนที่แม่งตอบ no เองก็ ตายเด็กค่าหัวหายเยอะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวพี่ทำให้มันหายเยอะกว่าเดิม เอาฮูฮิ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  ผมต้องรีบฆ่ามาลีก่อนเลยเวนอมมา เวนอมมา ถ้าเป็นอะไรที่ปิดจริงๆทำไมผมดูดไม่โดนเลย แม่ผมดูดไม่ค่อยโดนคนเลยวะน่ะ ตาย แล้วมาดีนคนนู้นก็หายตัว หายตัวอย่างรวดเร็ว อืมแต่คนที่ยุ่งก็ตายเลยกัน มารีนหายตัวได้ อ๋ออยู่นี่ แน่นอน เอาเผ่าเดียวกันอีกโอ้โห โอ๊ยโอ๊ย อย่าละ แซด โอเคสวย โอ้ใช้ skill X โดนพอดีครับผม ตาย ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนผลควัน ผมฆ่าเขาไปแล้วนี่หว่า ถ้าเกิดจำไม่ผิด ว่าไงโมจิ พีพีต่อหรือเปล่า เอาเปล่าเพื่อน อาจจะเอามา โดนหมุนเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยมาเปิด skill เผาด้วยแล้วกัน เป็น combo ที่ epic มากเลยแต่มีเปิดเคนเป็น อาฮูฮีฮีฮี ครั้งเดียวจอด เป็นไงล่ะ อืม ถือว่าค่อนข้างแรงนะทุกคนสำหรับหมัด God Human แล้วก็กับดาบโยรุนะทุกคน นะนะเหมือนตะกี้เลยที่ผม combo อะเกี่ยวเงี้ย เอาด้วย X แบบนี้ก็ได้นะทุกคน ซึ่งถือว่าแรงด้วยเป็นหมัดที่ต่อ combo มาได้ค่อนข้างดีนะหมัดนี้เนี่ย คนค่อนข้างโหดแล้วล่ะแบบ Z X C เพราะว่า skill X ของหมัด Super Human เนี่ยมันตัดเคนนะทุกคน นะ มันดีตรงนี้แหละเพราะพวก skill Z C ของหมัด Super Human เนี่ยมันไม่ได้ตัดฮาคิสังเกตนะทุกคน มันเปิดฮาคิสังเกตหลบได้นะ คือแบบตอน skill Z เสร็จเดี๋ยวศัตรูจะเปิดฮาคิตอน skill C skill X ตัดเคนแล้วต่อด้วย C แบบนี้ก็จะได้นะทุกคน เอาละ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะทุกคนสำหรับการลากหัวดาบโยรุแล้วก็หมัด God Human นะครับนะทุกคน ก็ใครชอบคลิปเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยผม ก็เซนี้ไปครับบ๊ายบาย